สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ผมก็นำพระเครื่องของหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาให้ท่านชมนะครับ และมาเล่าสู่รายละเอียดให้ฟังนะครับ นี่เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ไม่รัดประคตนะครับ มีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับ ประกาศว่าหลวงปู่พิมพานะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ รูปหล่อรุ่นนี้ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ รุ่นนี้ เป็นรูปหล่อพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ยังมีให้เราได้เช่าบูชาอยู่เรื่อยๆนะครับ ราคาในช่วงนี้ก็เป็นเพราะเศรษฐกิจนะครับ ราคาจึงยังไม่สูงมากนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ หน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับตั้งหน้ารถนะครับ ท่านใดมีนะครับ หรือจัดหานะครับนำไปตั้งหน้ารถได้นะครับ รุ่นนี้ ไปหาเช่าบูชาในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูได้นะครับ มีสมาชิกนะครับ มาให้เปิดให้เช่าบูชาอยู่เรื่อยๆ ขอแนะนำให้เช่ากับสมาชิกที่มีเลขรหัสนะครับ หรือเลขประจำกลุ่มนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่มีการโกงกันนะครับ ถึงโกงก็ตามได้นะครับ เพราะแอดมินจะเก็บเอกสารและหลักฐานไว้ให้นะครับ แต่ส่วนมากนั้นจะไม่โกงกันนะครับ ถ้ามีรหัสนะครับ ขออภัยครับ กล้องจะเบลอนะครับ เดี๋ยวครับ ขอปรับกล้องสักแป๊บนะครับ อย่าว่ากันนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับ กล้องมันใกล้ไปนะครับ ตั้งใกล้ไปก็เลยเบลอเบลอเดี๋ยวถ่ายมัน ถ่ายกล้องมันเบลอเดี๋ยวผมเอาถ่ายภาพนิ่งไปถ่ายคลิปแล้วกันนะครับ สำหรับใครจะดูก้นพระนะครับ จะมีคราบเบ้าอยู่นะครับ จะมีคราบเบ้าอยู่ พอขยับขึ้นมาแล้ว องค์พระจะมาใกล้กล้องก็เลยทำให้เบลอนะครับ เดี๋ยวตะแคงให้ดูหน่อยนึงจะเป็นประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวผมเอาภาพนิ่งไปไว้ท้ายคลิปนะครับ มีคราบเบ้าอยู่นะครับ เป็นพระชนิดหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับ จัดสร้างปีสามสี่นะครับ พระรุ่นนี้เหมาะแก่การตั้งหน้ารถนะครับ ผมพบเจอ ผมก็จะเก็บเข้าเรื่อยๆนะครับ บารมีหลวงปู่พิมพานะครับ เพราะว่าผมนับถือนะครับ บูชาท่านมานานแล้วครับ เริ่มรู้จักหลวงปู่ก็นู่นพมพศพระใสสมัยนะครับ ปีสามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับ นิมนต์ท่านมาเหมืองพลอยนะครับ ทำเหมืองพลอยอยู่จังหวัดจันทร์จังหวัดตราดนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ เบลอเลย เดี๋ยว ต้องขออภัยนะครับ หากถ่ายไปแล้วเบลอไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องขออภัยด้วย สมัยก่อนนะครับ ทำเหมืองพลอยนะครับ นิมนต์หลวงปู่มานะครับ มาที่จังหวัดตราดนะครับ หรือจังหวัดจันทบุรีนะครับ จะทำพลอยนะครับทำเหมืองพลอยควบคู่กันอยู่ สมัยนี้เหมืองพลอยนั้นไม่มีแล้วนะครับ ในเขตจังหวัดตราดนะครับ จะเป็นสวนผลไม้กันหมดแล้วนะครับ อ่ะอันนี้รูปหล่อนะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้ครับ ไม่รัดประคตนะครับ ซึ่งเป็นรูปหล่อนะครับ หน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เหมาะกับการตั้งหน้ารถนะครับ จัดสร้างปีสามสี่นะครับ ต้องขอพูดบ่อยๆนะครับ หากท่านมาชมท่านจะได้ ได้รับฟังบ่อยๆนะครับ จดจำได้นะครับว่าออกปีไหนนะครับ หากท่านใดนะครับ มีพระเครื่องแล้วไม่รู้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่หรือออกปีไหนนะครับ ก็ทักทายมาถามผมได้ หรือทักไปทางแชทได้นะครับ ผมก็จะบอกให้นะครับ อยากรู้ราคาก็ถามได้นะครับ แต่ทางหน้าโพสต์ผมจะไม่ค่อยตอบนะครับ ไม่ค่อยตอบราคาครับ แต่ถ้าโพสต์ถามในกลุ่มนะผมจะไปตอบให้บ่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ เหงานะครับ เดี๋ยวบางท่านไปโพสต์ถามแล้วไม่มีใครตอบเลยแล้วมันเหงานะครับ เหมือนเราถามแหละครับ ไม่มีใครตอบเลย คนต้อง เป็นหมื่นคนนะครับ อยู่ไม่ตอบเลย มันก็ อะไรลูกศิษย์หลวงปู่พิมพาจะไม่มี น้ำจิตน้ำใจบอกกันเหรอมันก็จะ เกินไปครับ ผมก็บูชาหลวงปู่นะครับ ก็เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ จึงมักไปตอบให้นะครับ หากท่านใดมีรายละเอียดบางรุ่นนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ ทักทายบอกกันได้ครับ ผมยินดีรับฟังพร้อมแก้ไขนะครับ แต่ถ้าผมนำมาลงนี่คือผมตรวจสอบแล้วนะครับ แต่ก็อาจมีผิดพลาดกันได้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เนื้อทองเหลือง หน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ผมพบเจอนะครับ สมาชิกจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูนะครับ บารมีหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ไปเรียน วิชาไปเรียนธรรมธุดงค์ไปนะครับโน่นไปเรียนกับหลวงพ่อเดิมนะครับ สมัยนู้นนะครับ ได้วิชามานะครับ จึงมาเผยแผ่บารมี ให้สร้างวัตถุมงคลนะครับ กล้องนะครับ ขยับไม่ได้เลยนะครับ แตะไปโดนกล้องใหม่เบอร์นะครับ เดี๋ยวต้องขอขยับพระสักนิดนะครับ หลวงปู่มาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับเรื่องการธุดงค์นะครับของหลวงปู่ ช่วงปีสามเจ็ด สามแปด สามเก้านี่คนจะ เข้าหาหลวงปู่พิมพาจำนวนมากเลยนะครับ ผมพบเจอผมจะเก็บและเช่าบูชามาอยู่เรื่อยๆนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ ต้องขออภัยนะถ้าเบอร์นะครับ ถือว่าเราได้มาคุยกันมารับฟังรายละเอียดกันนะครับ ผมก็ทำไร่ทำสวนนะครับ ว่างๆก็ไปดูพระเครื่องในกลุ่มพระเครื่องนะครับ พบเจอก็จะเช่าบูชามาอยู่เรื่อยๆนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับช่วงนี้พระเครื่องก็ราคาหย่อนลงมาเยอะนะครับท่านใดสะดวกนะครับเก็บไว้ได้นะครับ บารมีหลวงปู่พิมพาของเรานะครับปกปักรักษานะครับ คุ้มครองนะครับส่วนมากข้าราชการจะเยอะนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ บารมีนะครับปัจจักมาหลายๆนะครับหลายๆงานนะครับ ก็เพราะบารมีหลวงปู่พิมพานะครับ หากท่านใดมีนะครับนำมาเทียบนะครับหรือสงสัยก็ทักไปถามผมได้นะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับก้นพระผมถ่ายให้ดูอีกทีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมในคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม